สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คือมีเพื่อนสมาชิกของเราหลายท่านด้วยกันนะครับสอบถามผมมา สำหรับการต่อสายเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ว่าเราจะต่อในลักษณะไหนที่จะถูกต้องนะครับผม แล้วก็ตัวเมนเบรกเกอร์ในตัวของเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นทุกตัวนะครับผมโดยมากนะครับ ก็จะมีตัวเมนกันดูดนะครับอยู่ภายในอยู่แล้วนะครับที่จะเป็นแบบกันดูด ELCB นะครับผม ก็คืออยู่ภายในนะครับก็จะมีทุกตัวนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการต่อให้เพื่อนๆดูนะครับในลักษณะ2แบบนะครับผมลักษณะแบบที่1ก็คือการต่อเข้าตู้คอน sumer unit ที่เราต่อแบบเดิมๆที่อยู่ ภายในบ้านของเรานะครับผมก็คือไม่ใช่ตามกฎหมายของการไฟฟ้านะครับผมนะครับ เป็นแบบดั้งเดิมของเราเลยนะครับก็คือ neutral ไม่ได้พ่วงกับสาย ground นะครับผมนี่นะครับที่เข้ามานะครับ ก็คือ neutral แล้วก็ไลน์ก็คือเข้ามาที่ main breaker เลยนะครับผมนะครับไม่ได้พ่วง neutral กับ ground นะครับแล้วก็แบบที่2ก็คือ เราจะต่อในลักษณะที่ว่า neutral กับ ground พ่วงกันนะครับอันนี้ก็คือผมจะต่อให้ดูลักษณะทั้ง2ลักษณะเลยนะครับผม เดี๋ยว การที่เราจะต่อนะครับผมโดยปกติเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะมีน็อตล็อกอยู่ตรงด้านล่างนะครับผม เราก็ต้องทำการคลายน็อตก่อนเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับก็คือขนาด 3,500 วัตต์นะครับผม 3,500 วัตต์นะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการคลายสกรูออกก่อนนะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผม รุ่นนี้เราก็สามารถ ดึงชุดฝาครอบออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นลักษณะนี้นะนี่นะครับเพื่อนๆก็คือ กันดูดนะครับผม ทุกตัวนะครับก็คือจะมีตัวเมนเบรกเกอร์กันดูดแบบ ELCB ให้เราอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีตรง ขั้วต่อนะครับผมทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้นะครับก็คือกำหนดมาเลยว่าเป็นขั้วลายนะครับ ขั้วที่มีไฟนะครับผมแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น neutral นะครับผม นะครับ แล้วก็จุดต่อสาย ground นะครับจุดต่อสาย ground ก็จะมีสัญลักษณ์นี่นะครับสายดินอยู่นะครับผม นะครับนี่นะครับชุดต่อสาย ground แล้วก็ ขั้วลายกับขั้ว neutral ขาเข้านะครับผม อันนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกันดูดเลยนะครับผมนะครับทุกตัวก็คือมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็มาทำการเริ่มการต่อกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะเป็นขนาด 3,500 วัตต์นะครับผม 3,500 วัตต์อันนี้ผมจะใช้เป็นสาย THW นะครับผม สายที่เราจะใช้ก็จะเป็นสายขนาด 2.5 นะครับผม1x 2.5 นะครับถ้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์นะครับผมนะครับห้ามต่ำกว่านะครับผมห้ามต่ำกว่า1x 2.5 นะครับผมอันนี้ผมให้เพื่อนๆดูง่ายๆก็คือผมจะใช้เป็นสาย THW นะครับผม นะครับ อันนี้ผมก็จะ สอดสายเข้าไป ด้านในเลยแล้วกันนะครับผม ก็จะมีรูอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำการสอดสายเข้าไป แต่ว่าสายกาวผมยังไม่ได้ สอดเข้านะครับผม ขั้วลายนะครับเขากำหนดมาให้เราต่อนะครับทำสัญลักษณ์ไว้เลยว่าลายอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ต่อ สายลายเข้าไปด้านซ้ายมือเลยนะครับผม การต่อเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับไม่ยาก แล้วก็ต่อไปก็เป็นนิวตันนะครับผม สายนิวตันก็เข้าฝั่งด้านขวามือนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็คือ ขาเข้านะครับ ต่อมาก็เป็นสายกราวนะครับผมก็เป็นสายกราว สายกราวเราก็จะใช้เป็นสายขนาด 2.5 เหมือนกันนะครับผม นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมใช้เป็นเส้นเล็กนะครับแต่ว่าโดยปกติเราก็ต้องใช้เป็นสายขนาด1x 2.5 เหมือนกันนะครับผม สายกราวนะครับ เราก็จะต่อเข้าจุดต่อ สายกราวเลยนะครับตรงจุดนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นน็อตล็อกอยู่นะครับผม ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้เราก็จะ ทำการหมุนล็อกเข้าไป ได้เลยนะครับผม อันนี้โดยปกติแล้วเราก็ต้องใช้เป็นสายขนาด 1x2.5 นะครับผม แล้วก็ทำการล็อกนะครับ อันนี้ก็คือสายกราวนะครับผม แล้วก็ต้องต่อเข้าจุดต่อกราวนะครับตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะมาต่อเข้าตู้คอน sumer unit เลยนะครับผม แต่ว่าโดยปกติก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นของเราก็ อาจจะอยู่ กับห้องน้ำอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมมาต่อลักษณะดูให้ใกล้ๆนะครับ นี่เราก็สอดเข้าที่ตู้คอน sumer นะครับผม ทั้ง3เส้นเลยนะครับ ผมเอาในลักษณะนี้แล้วกันนะครับผม เส้นไฟนะครับ เดี๋ยวผมทำการปลอกก่อน อันนี้ก็คือ 3,000 ขนาด 3,500 วัตต์นะครับผม นะครับเบรกเกอร์ที่เราจะเอามาควบคุมนะครับก็คือขนาด 16 แอมป์นะครับผมขนาด 16 แอมป์นะครับขนาด 3,500 วัตต์นะครับผมเราก็ใช้ลูก 16 แอมป์มาควบคุมนะครับผม เราก็จะต่อเข้า ลูกนี้เลยนะครับลูก 16 นะครับ 16 แอมป์นะครับผม สายผมไม่ตัดแล้วกันนะครับ ก็ทำการขัดล็อกนะครับผม ในการทำไฟทุกครั้งเราก็ต้องเอาตัวเมนลงก่อนทุกครั้งนะครับผม นะครับ แล้วก็สายกราว นะครับเดี๋ยวผมทำการต่อสายกราวก่อนเลยแล้วกันนะครับผม สายกราวเราก็เข้าที่ busbar ground นะครับผม อันนี้ก็คือ busbar ground ทางด้านนี้นะครับผมอันนี้นะครับอันนี้ก็คือตัว main ground นะครับ main สาย ground ของเรานะครับผม ต่อไปก็นิวตันนะครับผม นิวตันเราก็ต่อเข้าที่ บันบาของนิวตันนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็แค่นี้เลยนะครับ ครับหรือว่าอีกลักษณะหนึ่งนะครับผมก็คือเราเอามาต่อผ่านเมนเบรกเกอร์นะครับ เอามาคุมไว้อีกตัวหนึ่งนะครับผมโดยมากแล้วนะครับเราก็จะเอาไปติดไว้ตรงหน้าห้องน้ำนะครับผมตรงประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับผม เราก็จะเอาเมนเบรกเกอร์นะครับมาคุมอีกหนึ่งตัวนะครับ ลักษณะการต่อก็เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการ ตัดสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ใช้เวลาเยอะนะครับผม อันนี้ก็ตามขั้วได้เลยนะครับผมเมนเบรกเกอร์ก็ จะบอกขั้วลายขั้วนิวตันอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือชุดขาออกนะครับ ที่มาเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมอันนี้ก็คือขั้วลายแล้วก็ขั้วนิวตันนะครับผม นะครับแล้วก็ จ่ายออกไปจากตู้คอน sumer unit นะครับผม เราก็จะต่อเข้าที่ตัว main breaker ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือขั้วลายนะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็น main breaker ขนาด 20 แอมป์นะครับผมขนาด 20 แอมป์ดังนั้นนะครับผม ลูก circuit breaker ที่เราจะไปควบคุมนะครับทีแรกก็คือ เราใช้ลูก 16 อยู่นะครับผม เราใช้ลูก 16 นะครับก็คือเอาไปควบคุมได้เลยใช่ไหมครับผมแต่พอเราเอามาใช้เป็น main breaker ควบคุมแต่ว่า main breaker ของเรา 20 แอมป์ ลูกที่จะเอาไปควบคุมก็ต้องเป็น 20 แอมป์นะครับผมก็ต้องเป็น 20 แอมป์หรือมากกว่านะครับผม อันนี้ผมก็จะใส่ลูกที่เป็นลูก 20 แอมป์นะครับลูกนี้เลยนะครับผม ก็คือลูกที่ คุมอยู่นะครับก็คือ ลูกนี้นะครับที่คุมเป็นตัวหลักเลยนะครับผม ลูกนี้เราก็ต้องห้ามน้อยกว่านะครับผมอย่าง main breaker เป็น 20 แอมป์ ลูกที่จะไปคุมห้ามน้อยกว่า 20 แอมป์นะครับผม เท่ากันได้นะครับ อันนี้ก็คือผมใช้เท่ากันนะครับ20 แอมป์ แน่นหนาดีแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือข้อลายนะครับแล้วก็ข้อนิวตันนะครับผม นิวตันเราก็เข้าที่ busbar ของนิวตันได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็คือ busbar นิวตันนะครับ แล้วก็ต่อเข้าที่ busbar ของนิวตันนะครับผม อันนี้ก็ตรงจุดไหนก็ได้นะครับผม นี่นะครับ ตรงสาย ground ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเราก็ไม่ได้ย้ายนะครับผม สาย ground ก็วิ่งไปที่ busbar ground ได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็มาทำการทดสอบ test ระบบนะครับ ตัวกันดูดตัวนี้นะครับผม เราก็เอา main breaker ขึ้นนะครับ ลูกสะกิดเบรกเกอร์ที่ควบคุมนะครับขึ้นแล้วก็ main breaker นะครับผม แล้วก็ main breaker ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ กดขึ้นไว้นะครับผม ให้ทำงานปกตินะครับแล้วเราก็ต้องมาทำการกด test ระบบดูว่าตัดหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับผมอันนี้ก็ตัดได้ปกตินะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมผมเอา main ลงนะครับ ในการต่อลักษณะแบบเก่านะครับผมนะครับ neutral ไม่ได้พ่วงกับ main ground นะครับผม สาย ground นะครับสาย ground เส้นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทำการถอดออกก่อนนะครับ สมมติว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอยู่ไกลจากตู้คอน sumer มากนะครับผม สาย ground เส้นนี้ผมถอดออก นะครับ แล้วเราสามารถนะครับผม เอาสายกาวเส้นนี้นะครับผม สามารถไปต่อเข้ากับหลักกาวแล้วก็ทำการต่อหลักกาวใหม่ได้นะครับผมนะครับถ้าในเป็นลักษณะการต่อ แบบดั้งเดิมนะครับ นิวตันไม่ได้พ่วงกับ busbar ground นะครับเราสามารถนะครับ แยก นะครับแต่ละจุดของ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราคิดว่าจะมีความเสี่ยงนะครับทำให้เกิดไฟดูด เราสามารถตอกหลักกาวเพิ่มได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับเราสามารถทำได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับผมอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปต่อเข้ากับหลักกาว ขนาด1เมตรหรือเมตร80ก็ได้นะครับผมเพราะเราใช้แค่จุดเดียวนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้สามารถตอกหลักกาวเพิ่มได้นะครับผม อันนี้นะครับลักษณะที่1สำหรับการต่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม และผม KPCP DIY ต้องขอฝากร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูก ร้าน NBS Electric Home ที่อยู่เขตบางบอนระหว่างซอยเอกชัย 50 และ 52 ติดถนนเอกชัยบางบอนเลยนะครับผม ตรงข้ามเยื้องบิ๊กซีบางบอน คิดถึงร้านไฟฟ้าคิดถึงร้าน NBS Electric Home ราคาถูกบริการไวไม่ต้องรอนาน